กลั้นปัสสาวะบ่อยๆอาจจะเป็นนิสัยของใครหลายๆคนในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดอยู่ในรถนะครับติดเรียนหรือว่าติดการทำงานนะครับแต่ว่าการกลั้นปัสสาวะเนี่ยมันก็จะทำให้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในตัวกระเพาะปัสสาวะหรือว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอันตรายอะไรมากกว่าที่เราคิดกันนะครับ กระเพาะปัสสาวะเป็นอวัยวะที่ลักษณะคล้ายๆกับลูกบอลลูนนะครับซึ่งมันจะอยู่ในตัวกระดูกอุ้งเชิงกรานนะครับในผู้หญิงมันจะอยู่หน้าต่อตัวมดลูกแล้วก็ในผู้ชายเนี่ยจะอยู่หน้าต่อตัวลำไส้ใหญ่ส่วนปลายนะครับซึ่งขนาดของกระเพาะปัสสาวะโดยปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย ซีซีนะครับกระเพาะปัสสาวะเป็นถุงของกล้ามเนื้อเรียบนะครับซึ่งตรงบริเวณหูรูดของตัวกระเพาะปัสสาวะเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อลายนะครับปกติแล้วกระเพาะปัสสาวะก็จะทำงานโดยการเก็บปัสสาวะนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันจะจุมันจุน้ำปัสสาวะได้ประมาณสักสองร้อยหรือว่าสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับเราจะเริ่มมีความรู้สึกต้องการที่จะไปปัสสาวะนะครับเมื่อถึงที่หรือว่าถึงห้องน้ำที่เราสามารถถ่ายปัสสาวะได้นะครับกระเพาะปัสสาวะก็จะทำงานโดยการบีบตัวแล้วก็หูรูดก็จะทำงานโดยการคลายตัวเพื่อที่จะได้ขับปัสสาวะออกนะครับ กระเพาะปัสสาวะอักเสบเป็นหนึ่งในโรคของการติดเชื้อของตัวทางเดินปัสสาวะนะครับซึ่งก็มักจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ตรงบริเวณรอบๆท่อปัสสาวะนะครับค่อยๆขึ้นไปติดเชื้อในตัวกระเพาะปัสสาวะเองนะครับซึ่งความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อกระเพาะของตัวกระเพาะปัสสาวะเนี่ยนะครับอย่างเช่นการที่เรานั่งอยู่ในออฟฟิศนานๆนะครับการที่เราดื่มน้ำน้อยหรือว่าการที่เราอั้นปัสสาวะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรวมไปถึงอาการท้องผูกด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับก็เป็นไลฟ์สไตล์นะครับที่เราสามารถพบได้ในปัจจุบันครับ อาการแสดงที่สำคัญก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการปัสสาวะบ่อยนะครับร่วมกับอาจจะมีอาการเรื่องปัสสาวะแสบขัดได้นะครับโดยที่ปัสสาวะบ่อยเนี่ยเราอาจจะต้องปัสสาวะทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็คืออาจจะมีอาการอย่างอื่นได้นะครับอย่างเช่นอาการปวดท้องน้อยนะครับรู้สึกปวดบิดนะครับหรือว่าปวดเบ่งๆอยู่ตลอดเวลานะครับในคนไข้บางคนอาจจะมีปัสสาวะปนเลือดหรือว่าปัสสาวะ มีเลือดจุดออกมาตอนท้ายได้นะครับ ในคนไข้ที่เป็นหนักๆเลยเนี่ยอาจจะมีไข้ได้เหมือนกันนะครับ โดยทั่วไปโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับสามารถรักษาได้โดยการให้ยาฆ่าเชื้อนะครับซึ่งการให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็มีตั้งแต่ให้หนึ่งถึง หนึ่งถึงห้าวันนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวยาที่ให้นะครับแต่ว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษานะครับซึ่งเราสามารถป้องกันภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะครับโดยการดื่มน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็ไปปัสสาวะบ่อยๆนะครับอย่าไปกลั้นปัสสาวะนะครับรวมถึงการดูแลเรื่องของการขับถ่ายอุจจาระด้วยอย่าให้มีอาการท้องผูกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการรักษาความสะอาดนะครับของบริเวณอวัยวะเพศภายนอกโดยเฉพาะในคุณผู้หญิงนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยในคุณผู้หญิงนะครับเวลาที่เราไปปัสสาวะนะครับเราอาจจะต้องมีการซับหรือว่าเช็ดเนี่ยจากหน้าไปหลังนะครับมีการถ่ายปัสสาวะก่อนแล้วก็หลังจากการที่มีเพศสัมพันธ์นะครับนอกจากนี้นะครับก็ควรจะต้องมีการควบคุมโรคต่างๆนะครับที่เป็นโรคประจำตัวของเราที่จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะนะครับอย่างเช่นการควบคุมเรื่องน้ำตาลในเลือดจากในคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานให้ดีนะครับเพื่อจะได้เป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคการติดเชื้อของตัวกระเพาะปัสสาวะครับ